สวัสดีครับมิตรรักแฟนหลอนอยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นประสบการณ์สุดหลอนจริงๆเลยนะครับจากผู้ฟังทางบ้าน คือพอผมนึกถึงว่าตัวเองถ้านอนนอนอยู่แล้วแบบมีการละเมอเดินออกไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย ซึ่งบางทีเราอาจจะเผลอไปแบบเปิดหน้าต่างกระโดดลงไปจากคอนโดหรือเปิดประตูห้องนอนเดินลงบันไดแล้วก็ตกลงบันไดเสียชีวิตอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับคือมันมีข่าวเหตุการณ์การนอนละเมอและเสียชีวิตแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆมาแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าตอนเรานอนอยู่เนี่ยเราจะไม่ได้เผลอละเมอลุกขึ้นมาทำอะไรต่างๆเรื่องราวที่เล่าให้ฟังในวันนี้ครับก็อยากจะบอกว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับเมื่อเขาเนี่ยนอนละเมอและพยายามจะเดินลงจากบ้านทั้งคืน จนสุดท้ายอะครับมารู้ว่าสาเหตุที่เขาเป็นแบบนี้ครับ มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขานั้นไปทำบางสิ่งบางอย่างมา เหตุการณ์จะเล่าให้ฟังวันนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับสำหรับใครก็ตามที่มีลูกมีหลานหรือตัวคุณเองก็ได้ครับฟังเอาไว้เป็นวิทยาทานเพราะว่าเหตุการณ์อะไรต่างๆนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นและมันก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรานั้นมองไม่เห็น ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนเลยว่า เรื่องราวในวันนี้ครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆโดยเรื่องนี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่ส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขออนุญาตใช้นามสมมุติผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ว่าคุณน้ำนะครับ เหตุการณ์นี้ครับมันเกิดขึ้นตอนที่คุณน้ำครับอายุประมาณสิบเก้าปี คือคุณน้ำก็เป็นชายหนุ่มทั่วๆไปนี่แหละครับเกิดที่จังหวัดอุดร ซึ่งเรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่เขานั้นเจอมากับตัวเอง โดยเขาพอจะมีความทรงจำอะไรแบบนี้ครับอยู่บ้างในตอนต้น แต่ว่าเรื่องส่วนใหญ่นะครับที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เขาได้ฟังมาจากคุณยายซึ่งคุณยายเนี่ยมาเล่าให้ฟังตอนที่คุณน้ำอะครับโตขึ้นมาแล้ว เอาเหตุการณ์ที่เขาพอจำความได้ก่อนก็แล้วกันนะครับ คือคุณน้ำอะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเขาอายุเพียงแค่ประมาณเก้าขวบสิบขวบ คือก็ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กอะครับไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนัก มีวันหนึ่งครับป้าข้างบ้านเนี่ยชื่อว่าป้าสาว ป้าสาวแกก็จะเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทสนมกันนี่แหละครับ แกชอบมาเล่นกับเขาอยู่บ่อยๆวันนั้นเนี่ยป้าสาวได้มานั่งคุยมานั่งเล่นกับยายที่บ้าน เหมือนกับทุกๆวันนั่นแหละครับพอตอนที่แกจะกลับเนี่ย แกก็ชวนคุณน้ำอะครับไปเอาควายที่ป่าด้วยกัน ซึ่งป้าสาวอะครับแกเนี่ยไปปล่อยให้ควายอะไปเหมือนไปกินหญ้ากินอะไรอยู่ตรงป่าตรงแถวนู้น แล้วป่าที่แกไปปล่อยไว้เนี่ยก็จะห่างออกไปประมาณสักสองกิโลสามกิโล คือตามวิถีชาวบ้านนะครับช่วงกลางวันเขาจะเอาควายไปผูกตามป่าเหมือนที่ผมบอกคือให้ไปกินหญ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอเย็นมาก็จะไปจูงกลับ ป้าสาวครับกิจวัตรแกก็คือจะเอาควายไปปล่อยแล้วพอตกเย็นมาก็จะชวนตัวเขาเนี่ยแหละครับที่เป็นเด็กเนี่ย พาเดินนู่นเดินดูนี่อะไรไปเพื่อไปเอาควายแล้วก็กลับมาที่บ้าน ด้วยความที่บ้านใกล้กันนั่นแหละครับแกเนี่ยก็ไม่อยากจะเดินไปคนเดียวซึ่งถ้าจะชวนยายเนี่ยยายก็เดินไม่ค่อยไหวครับยายก็แก่ ตรงนั้นเนี่ยก็มีเพียงแค่เขานี่แหละครับที่เป็นเด็ก ก็เลยต้องเดินไปเป็นเพื่อนแกอยู่ทุกๆวันวันนั้นเนี่ยครับป้าสาวเนี่ยก็มาบอกกับยายของเขาว่าเออยายเดี๋ยวสิเอาบักน้ำเนี่ยไปเล่นที่ป่าดอนปู่ตาเด้อ ยายก็เออเออเออเอาไปโลดเอาไปโลดเอามันไปเล่นน้ำโลดไป พอยายอนุญาตนะครับตัวของเขาเนี่ยก็ยืนมองหน้าป้าสาวและป้าสาวก็จูงมือเขาเดินออกจากบ้านไป ซึ่งบริเวณที่ป้าสาวครับแกเอาวัวไปผูกไว้เนี่ยมันจะเป็นป่าที่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าดอนปู่ตา ซึ่งลักษณะที่เขาเรียกกันแบบนี้ก็เพราะว่าตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ดอนหรือมีเนินสูงๆอยู่ในป่า ดอนปู่ตาเนี่ยถือว่าเป็นที่ตั้งของศาลปู่ตาหรือว่าผีอารักษ์หมู่บ้านนะครับถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนในหมู่บ้านเนี่ยเคารพนับถือแล้วก็ไม่มีใครกล้าไปตัดต้นไม้หรือว่าไปจับสัตว์อะไรแถวนั้น ซึ่งตัวเขาครับตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จักหรอกครับว่าดอนปู่ตามันคืออะไร เขารู้แค่ว่ามันเป็นป่าแล้วก็มีศาลเก่าๆอยู่ตรงนั้น ซึ่งพวกผู้ใหญ่ก็จะชอบพูดประมาณว่าเฮ้ยตรงนั้นมันเป็นที่อยู่ของผีนะเด็กๆอย่าเข้าไปนะอย่าไปคนเดียวนะถ้าไปต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วย ซึ่งถ้าเป็นเวลาปกติเขาไม่ไปแถวนั้นอย่างแน่นอนครับคือไม่กล้าเข้าไปเล่น เพราะว่ากลัวมากครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เป็นเพราะว่ามากับป้าสาวก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรทั้งนั้นครับ ตัวเขาเนี่ยก็อยู่ติดกับป้าสาวแบบไม่ได้ห่างอะไรกัน ป้าสาวแกก็จูงมือเขาเนี่ยครับเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ด้วยความที่มันห่างไกลจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งครับ กว่าจะเดินไปถึงตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณห้าโมงกว่าๆแล้ว ฟ้าก็ยังถือว่ายังไม่มืดมากหรอกครับแต่ว่าสีท้องฟ้าเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้ว หลังจากที่เดินมาถึงตรงดอนปู่ตา ป้าสาวเนี่ยก็เดินไปต้อนควายของแก แล้วก็ปล่อยให้เขาอะครับวิ่งเล่นอยู่แถวๆนั้น ซึ่งการต้อนควายครับมันก็ใช้เวลานานพอสมควร กว่าแกจะต้อนกว่าแกจะเกี่ยวหญ้าให้ควาย เวลามันก็ผ่านล่วงเลยจนมาถึงประมาณหกโมงเย็น ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วครับ แต่ป้าสาวเนี่ยแกก็ยังต้อนควายไม่เสร็จ แกเนี่ยเดินมาหาเขาแล้วบอกกับเขาว่า น้ำ กลับบ้านก่อนโลด ป้ายังต้อนควายบ่แล้ว ฟ้ามันมืดแล้วเดี๋ยวยายสิถามหาเอา คือป้าสาวครับแกมาพูดกับเขาประมาณว่าให้กลับบ้านไปก่อนเลยตอนนี้มันมืดเดี๋ยวยายจะดุเอาอะไรประมาณนี้ครับประมาณว่าไม่อยากให้ยายเนี่ยเป็นห่วงเขา เขาก็ได้ตอบกับป้าสาวไปครับว่าได้ได้ป้าสาวเดี๋ยวผมกลับเองก็ได้ แล้วก่อนจะกลับอะครับป้าสาวเนี่ยแกก็เดินไปตรงกอไผ่กอหนึ่ง ซึ่งมันก็อยู่แถวๆตรงดอนปู่ตานี่แหละครับแกเดินไปตรงกอไผ่ปุ๊บ แกก็เหมือนประมาณว่าตัดไอ้หน่อไม้ครับมาให้เขาสองหน่อ แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยเอาหน่อไม้สองหน่อนี้เนี่ย ถือกลับไปให้ยายด้วย เขาก็รับหน่อไม้จากป้าสาวมาครับ แล้วก็เดินกลับไป ระหว่างทางเนี่ยแหละครับฟ้ามันก็เริ่มมืดลงมืดลงเรื่อยๆ จนมันก็มืดในระดับหนึ่งแต่ก็ยังพอมองเห็น เขาก็เดินไปด้วยความเป็นเด็กครับก็กอดหน่อไม้สองหน่อแล้วก็เดินตอกแตกตอกแตกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย จนกระทั่งกลับมาถึงที่บ้านได้อย่างปลอดภัยนี่แหละครับ เขาก็เอาหน่อไม้ที่ป้าสาวบอกเนี่ยให้กับคุณยาย ซึ่งตอนนั้นนะครับยายก็ทำกับข้าวไว้เรียบร้อยแล้วแกก็เลยเอาหน่อไม้เนี่ยเก็บเอาไว้แกบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำกินวันพรุ่งนี้เอาค่อยว่ากัน จากนั้นนะครับตัวเขาเนี่ยก็มานั่งกินข้าวที่คุณยายเนี่ยทำเอาไว้ อาบน้ำอาบท่าดูทีวี พอถึงเวลาจะเข้านอนเนี่ยก็เดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน ซึ่งบ้านของเขาในตอนนั้นก็เป็นบ้านไม้สองชั้นเนี่ยครับสภาพก็ค่อนข้างเก่า เพราะว่ามันเป็นบ้านที่คุณยายเนี่ยอาศัยอยู่มานานแล้ว คือปกติครับ เขาจะนอนข้างบนกับคุณยายกันสองคน คืนนั้นเนี่ยครับหลังจากที่เข้านอนไปเนี่ย เขาก็รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวอะไรแปลกๆเกิดขึ้น คือเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ ในกลางดึก เพราะว่าตัวเองเนี่ยได้ยินเสียงคนเรียกว่าดำ ดำ ซึ่งตัวของเขาครับชื่อว่าน้ำแต่ว่าคำว่าดำเนี่ย เป็นชื่อที่ยายชอบเรียกเขา แล้วก็มีแค่ยายคนเดียวครับที่เรียกเขาชื่อนี้ เขาเนี่ยคิดว่ายายเรียกครับก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอลืมตาขึ้นมานะครับก็เห็นว่าภายในห้องมันมืดตอนนั้นเนี่ยที่ตื่นมาคือมองไม่เห็นยายครับ เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มาส่องดูรูไม้ตรงพื้นนะครับ เพื่อจะมองลงไปดูข้างล่าง พอมองลงไปครับก็ไปเจอกับห้องครัวของคุณยายพอดีครับซึ่งปกติครับยายเนี่ยจะตื่นตั้งแต่เช้ามืดคือตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างครับตามกิจวัตรคนแก่ที่ต่างจังหวัดคือแกจะตื่นมาหุงข้าวทำกับข้าวไปใส่บาตรอะไรเงี้ยนะครับ ตอนที่คุณน้ำตื่นขึ้นมาเนี่ยครับ แกก็เอาตาส่องไปตรงรูไม้ตรงพื้น พอหลังจากที่ส่องดูเนี่ยครับก็ได้เห็นว่าเตาถ่านที่บ้านเนี่ยมันมีไฟติดอยู่ แต่ว่าไม่เห็นตัวของคุณยาย เขาก็คิดว่าสงสัยยายจะลุกไปนึ่งข้าวแล้วล่ะมั้ง ก็เลยลุกออกจากที่นอนครับจะลงไปหายายที่ข้างล่างเพราะว่าได้ยินเสียงยายเรียกดำดำพอลุกขึ้นนั่นแหละครับกำลังจะเดินไปที่บันได เดินลงบันไดไปได้ประมาณสามขั้นครับ เขาได้ยินเสียงของคุณยายดังมาจากด้านหลังว่า ดำดำ ตอนนั้นเนี่ยเขาหันหลังกลับมาครับ แล้วก็เห็นว่าคุณยายเนี่ยกำลังลุกออกมาจากตรงที่นอนแล้วก็เปิดมุ้งออกมา ยายก็ตะโกนถามว่าดำดำมึงจะไปไหนดำ เขาก็ชี้ไปที่ด้านล่างครับแล้วก็พูดว่า อ้าว ยายอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอผมก็นึกว่ายายเรียกให้ลงไปข้างล่าง ยายก็ตอบกลับมาครับว่าจะเรียกได้ไงกูนอนอยู่เนี่ย เขาก็เลยถามยายยายแล้วใครก่อฟืนนึ่งข้าวอยู่ข้างล่างอะ ยายก็พูดขึ้นมาว่าไอ้ดำ มึงละเมอไปเองหรือเปล่า เขาก็เลยรีบลงบันไดไปดูครับว่าครัวด้านล่างเนี่ยมีไฟจริงไหม แต่ตอนที่ลงมาถึงนะครับพบว่าข้างล่างเนี่ยมืดสนิท เตาก็ไม่ได้จุดไฟ คือมันเห็นได้ชัดเลยครับว่าไม่มีใครเนี่ยลงไปทำอะไรในครัวอย่างแน่นอน เขาก็เดินกลับขึ้นมาแบบงงๆอะครับในใจก็คิดว่า แล้วเมื่อกี้คืออะไรวะ เขาฝันไปเหรอ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะฝันไปจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เดินกลับเข้ามาในมุ้งครับ แล้วก็หลับต่อ แต่หลับไปได้ไม่นานเนี่ยก็มีคนเรียกชื่อเขาอีกว่า ดำ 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 เขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ และพอลุกขึ้นมาเนี่ย เสียงเรียกมันก็เงียบไป เมื่อมองไปที่ยายครับก็ยังเห็นว่ายายเนี่ย นอนหลับสบายอยู่เลย เขาตอนนั้นเนี่ยก็คือใจคอไม่ค่อยดีแล้วครับก็เลยรีบล้มตัวลงนอนต่อ แต่พอข่มตาหลับไปได้สักพักหนึ่ง คราวนี้เนี่ยเขาดันฝัน แต่ในความฝันคือมันเหมือนจริงมากๆครับ เขาฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังนอนอยู่บนฟูกที่นอน แล้วก็มีเสียงยายนี่แหละครับเรียกเขาดำ ดำลงมาหน่อยลูกดำ เขาเนี่ยรีบลุกขึ้นมา แล้วก็เดินลงบันไดบ้านไปหายายที่อยู่ด้านล่างที่กำลังเรียกเขาอยู่ เขาเดินลงไปได้ประมาณสี่ขั้นห้าขั้นนะครับ ก็มีเสียงตะโกนของยายเนี่ยดังขึ้นมาว่า ดำมึงจะไปไหนอีก เขาเนี่ยก็สะดุ้งสุดตัวเลยครับด้วยความตกใจ ก่อนจะพบว่าตัวเองครับค่อยๆลืมตา แต่ว่าร่างของตัวเองตอนนี้ครับ มันไม่ได้นอนอยู่ตรงที่นอน แต่กำลังยืนอยู่ตรงบันไดครับ มือซ้ายเนี่ยจับราวบันไดเอาไว้อยู่ แล้วเขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาแบบสลึมสลือ พบว่าตัวเองอะครับ มายืนอยู่ตรงบันไดตอนนี้ตอนกลางคืนเนี่ยครับโดยที่มียายครับตะโกนเรียกอีกแล้วว่าดำมึงจะไปไหนอีก เขาก็ตกใจเขาตะโกนนะเฮ้ย ยาย ผมมาอยู่นี่ได้ไง ผมผมละเมอเหรอยาย ยายก็บ่นเขายกใหญ่เลยครับเพราะว่าแกเนี่ยหงุดหงิดมากครับที่เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่น แกก็บ่นนะครับว่านั่นนะตอนกลางวันเนี่ยมึงเอาแต่เล่นเยอะกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน เขาในตอนนั้นเนี่ยก็รีบเดินกลับมาที่นอนนะครับ ในหัวคือยังงงอยู่เลยครับว่าตัวเองไปยืนตรงบันไดได้ยังไง ในใจตอนนั้นเนี่ยทั้งกลัวแล้วก็ทั้งงงครับว่าเป็นไปได้ยังไงวะ คือเมื่อกี้ยังฝันอยู่เลยว่าตัวเองกำลังจะลงไปข้างล่าง แต่ทำไมมันกลายเป็นว่าเราเนี่ยนอนละเมอ เขาเนี่ยก็พยายามฝืนให้ตัวเองไม่นอนครับเพราะว่ากลัวมากแต่สุดท้ายก็แพ้ความง่วงไม่ได้ครับ เขาเนี่ยก็ฝืนได้แป๊บเดียวก็เผลอหลับไป พอหลังจากที่เขาหลับไปนี่แหละครับ เรื่องวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นต่อ คือเขาก็ละเมอลุกไปที่บันไดอีกแล้วครับ แต่คราวนี้เนี่ยเขาไม่รู้ตัวเลย แม้ว่ายายจะตะโกนอย่างไร เขาเนี่ยก็ไม่สะดุ้งครับ คือยายก็พยายามตะโกนครับไอ้ดำมึงจะไปไหนดำมึงจะไปไหน กลายเป็นว่ารอบนี้ครับ เป็นรอบที่สองแล้วครับที่เขาเนี่ยนอนละเมอ เปิดประตูลงบันไดมาอีก ถ้าไม่นับรอบแรกที่เขาได้ยินเสียงยายเรียกนะครับครั้งนี้นี่แหละครับเป็นครั้งที่เขาเนี่ยรู้สึกว่ามันหนักที่สุดเลย คือเขาเนี่ยค่อยๆลุกจากที่นอนครับ แล้วก็เดินลงบันไดลงมา หลังจากนั้นนะครับเขาก็ไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมารู้อีกทีหนึ่งครับยายมาเล่าให้ฟังประมาณว่าแกเนี่ยครับเห็นว่าเขาเนี่ยเปิดประตูไปอีกแล้ว ครั้งนี้เนี่ยเรียกไม่หัน แกก็เลยต้องลุกจากที่นอนนะครับมาลากตัวเขากลับไปเข้าที่นอนอีกรอบหนึ่ง แต่เขาก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินลงบันไดไปอีกครั้งหนึ่ง คือเป็นอยู่เงี้ยประมาณสัก สามสี่ รอบอะครับ ยายก็รู้สึกว่ามันเริ่มผิดปกติ ตัวของเขาเองเนี่ยเหมือนแบบอยากจะลงจากบ้านไปให้ได้เลย ตอนสุดท้ายครับรู้สึกว่ายายแกจะเริ่มทนไม่ไหวเนี่ย แกก็เลยพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแบบดุๆประมาณว่าใครมาทำหลานกู มึงจะไปไหนก็ไปอย่ามาทำหลานกูกูไม่ได้หลับไม่ได้นอน ถ้ามึงไม่ไปนะยังจะทำหลานกูแบบนี้กูจะสาปแช่งให้มึงไม่ได้ไปผุดไปเกิด พอยายพูดไปแบบนั้นนะครับแล้วก็ลากตัวเขากลับไปนอนที่เดิมเนี่ยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะ คุณยายก็ไม่ได้เห็นว่าเขานั้นเปิดประตูแล้วก็ลุกออกจากบ้านไปอีกเลย จนกระทั่งถึงเช้านี่แหละครับ กลายเป็นว่าคุณยายเนี่ยไม่ได้ตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปลุงไปหุงข้าวไปใส่บาตรอะไรของแกเพราะว่าแกครับเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่น แกเนี่ยตื่นเช้าไม่ไหวครับแกก็เลยนอนไปกับเขา กลายเป็นว่าพอเช้ามา ตัวของเขาเนี่ยมีอาการหนาวสั่นไข้ขึ้น เหมือนคนจะเป็นไข้ครับ ยายก็เลยบอกเขาเนี่ยนอนพักผ่อนอยู่บ้านไป ในตอนที่ยายครับลงจากบ้านไปนี่แหละครับแกก็ไปรดน้ำแปลงผักหน้าบ้าน พ่อของป้าสาวครับแกชื่อว่าตากลมที่อยู่บ้านข้างๆกันเนี่ย แกเดินผ่านมาพอดีแกก็เลยทักทายว่าเออเมื่อคืนเป็นไรดึกๆดื่นๆก็ลุกมาด่าหลานเป็นอะไรด่าทำไมด่ามันทำไม บ้านของป้าสาวด้วยความที่อยู่ติดกันนะครับก็เลยจะได้ยินเสียงที่ว่าคุณยายเนี่ยตะโกนด่าเขาเมื่อคืนว่ามึงจะไปไหนมึงจะไปไหน ยายก็เลยตอบกลับไปประมาณว่าไม่ได้ด่าหลาน ด่าใครก็ไม่รู้มันมากวนหลาน ทำเอากูไม่ได้หลับไม่นอนทั้งคืนพอกูนอนมันก็ลุกขึ้นมาละเมอพอกูลุกมันก็นอนวนอยู่งี้สองสามรอบจนกูต้องด่า พอตากลมอะครับแกได้ฟังเรื่องนี้แกก็ว่ามันผิดปกตินะ ด้วยความที่ว่าแกครับก็แก่มากแล้วอายุประมาณแปดสิบกว่า แกเจอโลกแกผ่านอะไรมาเยอะครับ แกก็พอได้ฟังว่าเออยายเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ย เดี๋ยวลุกละเมอเดี๋ยวเดินไปเดินมาเนี่ยครับ แกก็พูดประมาณว่าเออมันผิดปกตินะ คนอะไรจะลุกละเมอมาหลายรอบ แกก็เลยถามยายว่าแล้วไอ้น้ำเนี่ยมันเดินละเมอมันเดินไปไหน ยายก็เล่าให้ฟังครับเล่าแบบละเอียดเลยให้ตากลมเนี่ยแกได้ฟังว่า เนี่ยมันลุกลงไปมันบอกมันมีคนเรียกมัน มันบอกว่าฉันเนี่ยเรียกมันอยู่ข้างล่างมันก็จะลงไปอยู่นั่นแหละ แล้วแกก็ได้ฟังเรื่องที่ว่าคุณยายครับเล่าว่าเออแกก็ฟังมันผิดปกติจริงๆก็เลยบอกให้ยายครับว่า แบบนี้เนี่ยมันบอกแม่นเราเด้อมึงรีบพามันไปหาหลวงพ่อที่วัดป่าให้พระท่านดูไป ซึ่งพระที่วัดป่าครับจะมีหลวงพ่ออยู่รูปหนึ่ง แกก็พอจะมีวิชาอาคมครับตามภาษาพระที่อยู่ในวัดป่า ด้วยความที่ว่าแบบวัดทางต่างจังหวัดนะครับเขาก็จะมีพระที่พอจะมีวิชาอาคมที่สามารถช่วยเหลือคนช่วยเหลือชาวบ้านมีวิชาแก่งกล้าไล่ผีปลุกเสกของขลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งที่วัดที่อุดรที่บ้านของคุณน้ำเนี่ยครับ ก็มีอยู่รูปหนึ่ง ซึ่งท่านนะครับก็ประจำอยู่ที่วัดป่าแห่งนั้น ช่วงบ่ายครับวันนั้นเนี่ยยายเลยตัดสินใจพาคุณน้ำครับไปหาหลวงพ่อที่วัด แค่เขานั่งลงที่กุฏิครับยังไม่ทันได้พูดอะไร หลวงพ่อแกก็พูดทักขึ้นมาเลยครับว่า ดีนะ เมื่อคืนมันยังไม่ก้าวเท้าลงดิน ถ้าเท้าก้าวลงดินเมื่อไหร่ แม้แต่ก้าวเดียวเขาก็จะเอามันไปอยู่ด้วย มันไปเอาอะไรของเขามา มันไม่ยอมขอเขาล่ะ ตอนนั้นนะครับตัวของเขาเนี่ยยังไม่ได้สติเลยครับ ปวดหัวเหมือนจะเป็นไข้แบบมึนๆอยู่ เขาเลยไม่ได้คุยอะไรกับหลวงพ่อมากครับคนที่คุยเนี่ยส่วนมากจะเป็นยาย ยายแกก็นั่งนึกว่าไปเอาอะไรมา ไปหยิบอะไรมาเมื่อวานไปเด็ดใบไม้อะไรใครมาหรือไปเอาของอะไรใครมาหรือเปล่า แกก็นึกไปนึกมาครับจนกระทั่งมานึกถึงได้ว่าเมื่อวานเนี่ยตัวเขากลับมาถึงบ้านพร้อมกับหน่อไม้สองหน่อที่ป้าสาวเนี่ยเอามาให้ ยายก็เลยถามกับหลวงพ่อครับว่า เมื่อวานมันไม่ได้เอาอะไรมานะจะมีก็แต่มันถือหน่อไม้สองหน่อเนี่ยกลับมา หลวงพ่อก็ถามครับว่าแล้วหลานของโยมมันเอามาจากไหน มันได้ขอเขาไหม เรื่องนี้เนี่ยยายเขาไม่รู้ครับยายก็หันมาถามเขาครับเขาก็ไม่รู้เช่นกันครับ ว่าหน่อไม้สองหน่อนี้เนี่ยได้ขอหรือยัง คือเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าหน่อไม้สองหน่อนี้เนี่ย เขากำลังจะกลับบ้านแต่ยายสาเนี่ยยื่นมาให้ ก็ไม่รู้ว่ายายสาเนี่ยได้ขอแล้วหรือยังอะไรยังไง ด้วยความที่แบบไม่สบายใจครับยายแกก็เลยโทรศัพท์เลยครับไปหาป้าสาว แกก็ถามป้าสาวประมาณว่าเออสาว เมื่อวานมึงหักหน่อไม้ที่ให้น้ำมาให้กู มึงได้ขอยัง ป้าสาวแกก็พูดขึ้นมาครับเออจริงด้วยฉันไม่ได้ขอจะต้องไปขอใครด้วยเหรอหน่อไม้มันขึ้นเองตามธรรมชาตินี่เห็นมันหน่อใหญ่เนี่ยก็เลยให้น้ำเอาไปให้ พอได้รู้คำตอบนี่แหละครับ ยายเนี่ยก็พูดกับป้าสาวประมาณว่าเออเออเออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ แล้วแกก็หันมาคุยกับหลวงพ่อครับว่าเออ ป้าสาวแกน่าจะไม่ได้ขอจริงๆหลวงพ่อแกก็พูดขึ้นมากับยายประมาณว่าเออนั่นแหละ ไปหยิบฉวยของเขาออกจากดอนปู่ตาได้ยังไง เขาไม่ให้เอาอะไรไปจากตรงนั้น ถ้าสองหน่อไม้สองหน่อนั้นเนี่ยยังไม่ทำกิน ก็เอาไปคืนเขาซะ ไม่ก็จุดธูปบอกเขาไปว่าขอละกันนะสองหน่อเนี่ยจะเอาไปทำอาหารแล้วก็ไปขอขมา ยายก็บอกได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวฉันจะรีบพาหลานไป จากนั้นนะครับหลวงพ่อแกก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับมามาผูกข้อไม้ข้อมือเรียกขวัญให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นเนี่ยแกก็พรมน้ำมนต์ให้ครับจนแบบพรมน้ำมนต์เสร็จสับปุ๊บ พอกลับมาถึงที่บ้านเนี่ยครับตัวของเขาก็รู้สึกว่าอาการที่ว่าหนาวสั่นอะไรเนี่ยมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีไข้อยู่ ยายก็ยังไม่ได้พาไปขอขมาทันทีหรอกครับแต่แกเนี่ยบอกให้ตัวเขานั้นรออยู่ที่บ้านเดี๋ยวแกจะไปจุดธูปตรงดอนปู่ตาเพื่อไปบอกกล่าวเอาไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเองหายไข้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปขอขมาทีหลัง ซึ่งวันนั้นนะครับเขาก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ยายเนี่ยครับก่อนไปทำงานแกก็แวะไปที่ดอนปู่ตา แล้วแกก็โทรหาป้าสาวประมาณว่าแบบเออสาวมึงเอามาจากตรงไหนอะไรยังไง ก็แกก็ไปจุดธูปครับบอกประมาณอย่างนั้นแหละว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหลานหายจะพามันมาขอขมานะอะไรยังไง พอแกไปจุดธูปเสร็จแกก็เลยไปทำงานต่อครับ ทุกอย่างมันก็ดูปกติดีจนกระทั่งถึงตอนหัวค่ำครับ คือหลังจากที่เขาเนี่ยแหละครับรู้ว่ายายกลับมาเนี่ยเขาก็ดีใจมากครับยายมาถึงเนี่ยยายก็มาทำกับข้าว พาเขาแบบเช็ดเนื้อเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จ ค่ำคืนนี้ก็สองยายหลานเนี่ยก็เข้านอนกัน โดยความที่เขาเนี่ยนะครับมีพิษไข้ก็เลยแบบพอหัวถึงหมอนปุ๊บก็เลยหลับไป แล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยครับตอนกลางคืน เพราะว่าอยู่ดีๆครับเขาอาการปวดหัวตัวร้อนแล้วไข้ก็ขึ้นสูง คือนอนพลิกตัวไปพลิกตัวมาครับก็ได้ยินเสียงเรียกดำ ดำ แล้วเสียงเรียกเนี่ยก็ดังมาจากทางหน้าบ้าน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันขยับไปเอง ตัวของเขาเนี่ยลุกขึ้นไปดูตรงหน้าต่าง และมองลงไปที่หน้าบ้านนะครับ เขาเห็นว่ามันมีคนยืนอยู่ แต่คนที่ยืนอยู่ครับเป็นตาแก่ๆหลังค่อมถือไม้เท้า ใบหน้าของแกนี่คือเหี่ยวย่น นุ่งสโลงเก่าๆเหมือนตาคนนั้นนะครับจะรู้ว่าเขาเนี่ยมองอยู่ พอไม่กี่วินาทีต่อมาครับ ตาแก่ๆคนนั้นเนี่ยก็ยกมือขึ้นมากวักเรียกครับ บอกให้เขาเนี่ยลงมาหาครับ จากนั้นเนี่ยตัวของเขาก็ไม่รู้สึกตัวเลยครับ รู้แค่ว่าร่างกายของเขาเนี่ย กำลังเดินไปที่บันได แล้วเขาก็เดินลงบันไดไปเองโดยที่เขาเนี่ย ไม่ได้สามารถบังคับควบคุมอะไรตัวเองได้เลย พอเขากำลังจะเดินลงไปใกล้จะถึงขั้นสุดท้ายครับ ยายเนี่ยที่ได้ยินเสียงไม้บันไดลั่น แกก็สะดุ้งตื่นครับแล้วแกก็หันไปมองดูด้านข้าง กลายเป็นว่าไม่พบตัวเขา แกก็เลยรีบลุกจากที่นอนนะครับเปิดมุ้งแล้วก็ได้เห็นว่าประตูตอนนี้ครับถูกเปิดอยู่ เขาเนี่ยครับกำลังจะเดินลงบันไดไปแล้ว ยายเนี่ยก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดังเลยครับดำมึงจะไปไหนดำมึงกลับมาก่อนดำดำ เขาเนี่ยไม่ได้เดินกลับขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ๆตัวเขาก็หยุดนิ่ง ยายนี่แหละครับก็รีบวิ่งลงมาจากบันได ลงมาแบบทุลักทุเลมากครับแล้วก็มาลากเอาตัวเขาครับกลับขึ้นไป พอจังหวะที่แกครับดึงตัวเขาขึ้นมาบนบ้านแกปิดประตูแกเดินไปที่หิ้งพระแล้วก็หาพระครับมาคล้องตัวเขาไว้ หลังจากนั้นนะครับแกก็ลากตัวเขาเนี่ยเข้าไปในมุ้ง แล้วแกก็นั่งสวดมนต์นะครับ ยายบอกว่ายายเนี่ยคืนนี้ยายไม่นอนเลยครับ คือแกนั่งเฝ้าเขาทั้งคืนจนถึงเช้า เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเขาอะครับจะเดินลงจากบ้านไปอีก ซึ่งหลวงพ่อครับได้บอกเอาไว้แล้วว่า ถ้าเท้าถึงพื้นเมื่อไหร่นะเรียบร้อยแน่นอน ยายนะครับด้วยความเป็นห่วงหลาน แกก็นั่งเฝ้าเขานะครับทั้งคืนจนถึงเช้า พอเช้ามาครับตากลมเนี่ยที่อยู่บ้านข้างๆเนี่ยก็แวะมาถามว่าอาการเป็นยังไง ยายก็เล่าเรื่องที่ไปหาหลวงตาเมื่อวานนะครับแต่กับเรื่องเมื่อคืนเนี่ยให้ที่เกิดขึ้นให้แกได้ฟังบ้าง ตากลมเนี่ยพอแกได้ฟังอะครับ แกก็พูดประมาณว่ามึงลองไปคุยกับหลวงพ่อทำไมจุดธูปบอกแล้วยังเป็นแบบนี้อีกแล้วไปไปคุยใหม่อีกรอบไป ยายของเขาเนี่ยแหละครับก็เลยไปคุยกับหลวงพ่อที่วัดป่าอีกครั้งหนึ่ง พอหลวงพ่อได้ฟังกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ ท่านก็พูดประมาณว่านั่นแหละ มันจะเอาไปอยู่ด้วย นั่นตัวเขามาเองแล้ว ถ้ามันไปขอขมาวันนี้ ระวังไว้ดีๆเหอะมันจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่อย่างอื่นนั่นแหละ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเอามันไปให้ได้มึงรีบพามันไปขอขมาเถอะ คราวนี้ครับยายก็ไม่รอช้าแล้วครับ แกเนี่ยด้วยความกลัวครับว่าเดี๋ยวหลานเนี่ยจะเป็นอะไรไปซะก่อน แกกลับจากวัดปุ๊บแกก็บอกให้เขาครับลุกจากที่นอน โดยความที่ว่าตัวเองครับก็นอนซมเป็นไข้อยู่ แกก็บอกว่าไปไปลุกลุกลุก ตัวของเขาเนี่ยครับก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็เดินตามยายไปตรงที่ดอนปู่ตา พอไปถึงนะครับก็มี มีเขาเรียกว่าเฒ่าจ้ำก็คือเหมือนกับเป็น เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่ประมาณว่าแบบมีวิชาอาคมบางคนก็จะเรียกว่าพระขจ้ำพระจ้ำบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ พอไปถึงเนี่ยครับก็ได้มีการทำพิธีขอขมา ผูกแขนเรียกขวัญให้ตรงตรงหน้าศาลตรงนั้นเลยครับ แล้วก็ส่วนหน่อไม้สองหน่อครับที่ยายเอามาเนี่ยแกก็ยังไม่ได้กินหรอกนะครับแกก็หยิบมาแล้วก็มาวางไว้ตรงกอไผ่กอเดิม หลังจากนั้นนะครับที่ทำพิธีขอขมาเสร็จอะไรเรียบร้อยปุ๊บ ตัวเขาเนี่ยก็เดินทางกลับจากดอนปู่ตาครับ แต่มันก็มีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่ง คือในระหว่างที่เขากำลังเดินกลับอะครับจากตอนแรกคือแบบซมเพราะว่าเป็นไข้นะครับ ตอนเดินกลับเนี่ยอาการของเขาเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยนอนพักอีกสักตื่นหนึ่ง ตกเย็นมา อาการที่เคยปวดหัวเป็นไข้เนี่ยนะครับก็เบาลงจนเหมือนเกือบจะหายดีแล้วกลายเป็นว่าคืนนี้ครับ ตกดึกมาเนี่ย ยายบอกว่ายายเนี่ยครับไม่เห็นว่าเขานั้นจะลุกขึ้นมาละเมออีกเลย พอหลังจากที่เขาหายดีครับเรื่องของเขาเนี่ยก็กลายเป็นที่พูดถึงในหมู่บ้านมาก ทำให้ไม่มีใครครับกล้าไปปล่อยวัวไปปล่อยควายไว้กินแถวๆตรงดอนปู่ตาอะไรนั้นอีก และสิ่งที่สำคัญครับ ไม่มีใครกล้าไปเก็บหรือไปยุ่งกับหน่อไม้ หรือว่าเห็ดหรือว่าต้นไม้อะไรต่างๆครับที่มันขึ้นอยู่แถวดอนปู่ตา ทำให้ปัจจุบันเนี่ยครับคุณน้ำบอกว่าตรงดอนปู่ตาเนี่ย มันเหมือนเป็นป่าแบบป่าทึบๆมีมีแบบพวกหน่อไม้มีเห็ดมีพืชพันธุ์อะไรเงี้ยขึ้นเต็มไปหมดเลยแต่ก็ไม่มีใครกล้าไปเก็บหรอกนะครับเพราะว่าเรื่องราวที่คุณน้ำเจอในตอนนั้นเนี่ย เป็นที่พูดถึงกันในหมู่บ้านมากว่า เนี่ยขนาดว่าน้ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนไปเอายายสาเนี่ยเป็นคนไปเอาแท้ๆยายสาไม่โดนแต่ว่าเด็กเนี่ยกลับมาโดน ทุกคนเนี่ยก็พูดกันนะครับว่าเขาคงจะมาตามหน่อไม้คืนเพราะเขารู้แหละว่ามันอยู่ที่นี่ นั่นก็เป็นเรื่องที่แบบคุณน้ำเจอแล้วคุณน้ำก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับ เพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยคุณน้ำอะครับแกยังคงกลัวจนถึงทุกวันนี้อยู่เลย สิ่งที่มันน่าสนใจคือมันมีความเชื่อที่เกี่ยวโยงกันนะครับเกี่ยวกับดอนปู่ตาแล้วก็ผีปู่ตาในทางภาคอีสาน ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าดอนปู่ตาผีปู่ตาคืออะไร ทำไมแค่หักหน่อไม้เนี่ยถึงได้เกิดเรื่องอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับ คือผีปู่ตาครับหรือว่าดอนปู่ตาเนี่ย เป็นผีที่ชาวอีสานนะครับให้ความเคารพศรัทธากันมาก มันเป็นกลุ่มผีบรรพชนที่ล่วงลับไปแล้วครับแต่ว่าดวงวิญญาณเนี่ยยังเป็นเหมือนห่วงบุตรหลานก็จะเฝ้าคอยดูแลรักษาคุ้มครอง พวกแบบว่าป้องกันภัยอันตรายใดๆที่เกิดขึ้นในชุมชนอะไรเงี้ยครับ คือพื้นที่อาศัยของผีปู่ตาส่วนมากเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ดอนปู่ตานั่นแหละ โดยดอนปู่ตาครับจะมีลักษณะเป็นพื้นที่เนินสูงหรือว่าเนินโนนโคกหรือว่าดอนที่แบบน้ำไม่ท่วมอะไรเงี้ยครับ สภาพป่าคือมันจะเป็นป่าที่แบบหนาทึบ คนในชุมชนเนี่ยเขาส่วนมากเขาจะไปสร้างศาลให้ผีปู่ตาอาศัยอยู่กัน พื้นที่บริเวณดอนปู่ตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเขตพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านครับทำให้มีข้อปฏิบัติหลายข้อ ชาวบ้านเนี่ยก็จะถือยึดถือปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัด ไม่เช่นนั้นนะครับเขาว่ามันจะเกิดอันเป็นไปอะไรต่างๆตามที่ผีปู่ตาเนี่ยบันดาลเอาไว้ครับเช่นว่าแบบเกิดอุบัติเหตุบ้าง เกิดอาการปวดท้องปวดศีรษะเป็นไข้เจ็บแขนเจ็บขาอาเจียน บางรายอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อห้ามนะครับ มีกฎข้อห้ามอยู่ประมาณสามกฎครับที่เขาเนี่ยจะต้องปฏิบัติกัน คือกฎข้อที่หนึ่งคือห้ามจับสัตว์ทุกประเภทที่อยู่ในดอนปู่ตา ถือว่าเป็นเขตอภัยทานนะครับ แล้วก็ห้ามตัดต้นไม้ทุกชนิด จนกว่าจะได้รับอนุญาตจากถ้ำพระเจ้าหรือว่าตัวแทนของชุมชนที่สามารถติดต่อสื่อสารกับผีปู่ตาได้ จึงจะสามารถเข้ามาตัดหรือมาใช้ประโยชน์อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่ในบางพื้นที่ก็มีเงื่อนไขนะครับเช่นว่าถ้าตัดไปจะต้องมาปลูกต้นไม้ชดเชยหนึ่งต้นหรือมากกว่านั้น ข้อที่สามก็คือห้ามแสดงกิริยาอันที่มันไม่พึงประสงค์นะครับเช่น ฉี่อึหรือว่าไปมั่วสุมเสพสิ่งมึนเมาพูดจาลบหลู่อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องของของคุณน้ำครับที่ป้าสาวเนี่ยมีการไปหักหน่อไม้มาให้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการทำผิดข้อห้ามเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยขึ้นอยู่ในดอนปู่ตาถือว่าเป็นทรัพยากรผลผลิตจากดอนปู่ตาครับต้องมีการขออนุญาตจากผีปู่ตาหรือว่าขอเฒ่าจ้ำก่อน มิเช่นนั้นนะครับก็จะโดนถูกผีปู่ตานี่แหละครับลงโทษให้ได้รับภัยพิบัติต่างๆเหมือนที่คุณน้ำนั่นแหละครับเจอ เอาเข้าจริงๆนะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มีผีออกมาน่ากลัวน่ากลัวมากมายแต่ก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีเลยแหละครับเกี่ยวกับการไปเอาอะไรบางอย่างออกมาจากเขตพื้นที่หวงห้าม ผมว่าเรื่องราวเรื่องนี้ครับ คือพอฟังฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็มีความเป็นไปได้พอสมควรนะครับ ที่คุณน้ำเนี่ยต้องมาเจออาจจะเป็นเพราะว่าตัวของเขาอะครับเป็นคนถือของสิ่งนั้นมาแล้วผีปู่ตาเนี่ยครับอาจจะต้องการแค่มาทวงของของเขาคืน พอพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่อุดรนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มีโอกาสเดินทางไปที่อุดรผมก็รู้สึกว่า ยังมีในบางพื้นที่ในบางหมู่บ้านนะครับที่เขายังมีดอนปู่ตาอะไรแบบนี้อยู่ ซึ่งก็มีอยู่จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าผ่านไปกี่ยุคสมัยแล้วมันจะหายพ้นไป ที่ผมไปเห็นเนี่ยก็มีอยู่จริงๆนะครับในแถบหมู่บ้านแบบต่างจังหวัดแบบต่างแบบห่างๆอำเภอแบบห่างตัวเมืองออกไปเลยนะครับ ก็ยังพอมีอยู่ ผู้ฟังทางบ้านท่านใดเนี่ยพอจะนึกออกไหมครับว่า หมู่บ้านของตัวเองเนี่ยบ้านไหนยังมีดอนปู่ตาอะไรแบบนี้อยู่เนี่ยลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่ามีใครเคยทำผิดกฎ แล้วเจอเรื่องอะไรแปลกๆเหมือนที่คุณน้ำนั้นเจอหรือไม่ ยังไงแล้วนะครับหากใครมีประสบการณ์หลอนๆเรื่องราวแปลกๆสามารถส่งมาได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook หนึ่ง แอล ซี ผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกๆคนอยู่ ส่งมาได้เลยนะครับพิมพ์เรื่องราวมาได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบกลับเข้ามาตอบกันทันทียังไงก่อนจากไปในวันนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันครับสวัสดีครับ